ท่านผู้ฟังครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกคนต้องรู้จักองค์พระธาตุพนม คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับเป็นชาวพุทธ พระธาตุพนมนี่ผมถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะว่าชีวิตของผมตอนที่ล้มเหลวบอกตรงๆเลย ได้ไปอยู่วัดไปกราบพระอาจารย์ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ไปปฏิบัติธรรมที่นั่น ท่านก็แนะนำว่าให้ผมไป กราบอธิษฐานจิตที่องค์พระธาตุพนม ผมก็ไปอธิษฐานจิตที่นั่น ชีวิตผมก็ฟื้นขึ้นมา ทีนี้การอธิษฐานจิตเนี่ยผมเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ว่าก็คือการตั้งใจจะทำคุณงามความดีที่เป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองต่อพระพุทธศาสนา ถ้าเราประสบความสำเร็จดังที่ขอดังที่อธิษฐานไว้ ผมก็ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วก็ได้มีโอกาสกลับไปกราบหลายครั้งได้มีโอกาสได้ทำบุญ ก็คือบริจาคเงิน ซื้อ เขามีเป็นกระเบื้องกระเบื้องที่แดดร้อนๆแล้วเหยียบไม่ร้อนคือปกติเนี่ยถ้าคนจะไปเวียนเทียนองค์พระธาตุพนมตอนกลางวันเนี่ยถ้าเป็นกระเบื้องทั่วไปนี่เราต้องถอดรองเท้าเดินใช่ไหมครับมันจะร้อนอุ้ย ลวกตีนเจ็บมากร้อนมากนะแต่ว่าเราไปกราบตอนหลังๆนี่เป็นกระเบื้องจากอิตาลีแผ่นใหญ่นะครับท่านที่ไม่เคยไปก็ขอให้ลองไปดูแผ่นใหญ่มาก แล้วก็ พอเรา เหยียบไปนี่มันจะเย็นจะไม่ร้อนนะครับผมก็ได้บริจาคเงินไปหนึ่งล้านบาท ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่ได้ซื้อน้ำมังคุดนี้มีส่วนแห่งบุญที่ผมทำนะครับได้บุญด้วยกันก็เงินจากขายน้ำมังคุดนี่แหละนะกำลงกำไรกำไรที่มันเกิดขึ้นก็ได้ทำบุญกันครับท่านผู้ฟังครับ ขอให้บุญกุศลที่ผมทำมานะครับแล้วก็บุญกุศลทุกอย่างที่เกิดจากการสร้างทำงานในพระพุทธศาสนาช่วยให้ผู้ที่ดื่มน้ำมังคุดตราพนาริน หายจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้เจ้ากรรมนายเวร ช่วยปลดปล่อยนะครับรับเอาส่วนบุญที่ผมทำแล้วก็ช่วยปลดปล่อยผู้ที่ดื่มน้ำมังคุด ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน ฝากเอาไว้นะครับน้ำมังคุดตราพนารินและน้ำมังคุดตราไพริน น้ำมังคุดในกล่องสีน้ำเงิน ขอบคุณมากครับ สั่งซื้อสามขวดขึ้นไปโทรเบอร์นี้ส่งฟรีถึงบ้านติดต่อที่คุณนุอนุราชโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ สี่ สาม
เออสั่งน้ำมังคุดอีกสักสามขวดนะ
เอาสามขวดนะ
จ้ะ
ส่งที่เดิมหนึ่งสี่แปดครับสามเก้าเจ็ดเนาะ
เก้าเจ็ดอ่าฮะที่เดิม
อ่าจากพรุ่งนี้จัดการให้ครับจากเรียบร้อยเรียบร้อยขอบคุณมากครับ